สวัสดีครับลายสาระมาแล้วนะครับผมเสียงสังกะสีจะดังเปิ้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 งหน่อยนะฮะเพราะว่าลมแรงมากเลยหน้าหนาวนะครับ อากาศหนาวนะครับผมแต่ก็ต้องออกมาทุ่งนานะครับมีเสียงลมดีกว่ามีเสียงเพลงเข้านะ ถ้าเสียงเพลงเข้านั่งในบ้านนี่มันติดลิขสิทธิ์ต้องออกมาทำที่ทุ่งนานะครับออกมานั่งโม้ที่ทุ่งนา นะฮะท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ หนาวเหน็บเพียงใดก็จะทำคลิปโม้เหมือนเดิมนะครับผมอ้าว นะครับดูพระนะไม่ต้องดูเล็บ เพราะว่าเล็บก็ตัดแล้วนะฮะแต่มันยังไม่พอตัดอีกเนาะดูพระไปซะก่อน อย่าฝ่าซ้อมเรียงเล็บหลาย นะครับอ้าวนะครับเห็นแบบนี้ เดาออกหรือยัง เห็นแบบนี้ก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะนะครับอันนี้เขาเรียกว่า เป็นพระเนื้อชิน เนื้อชินหรือเนื้อตะกั่วชินตะกั่วชินเงินชินกับตะกั่วอันเดียวกันไหมผมเข้าใจถูกไหมเนี่ย <laughs> เอาก็เรียกชินเนาะชินมันจะมีสนิมแดงบ้าง สนิมเขียวบ้างนะครับหรือไม่เป็นสนิมบ้าง ก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะที่ไปฟังเขามาเนี่ยเขาบอกให้ดูความเก่าเอา ความเก่า วันนี้ความเก่าเป็นเช่นไรนะครับใครเห็นแล้วตั้งแต่3วินาทีแรก นะครับมีความคิดอย่างไรอ้าวคอมเมนต์นะครับผมอ่ะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับองค์นี้ผมก็ ทำการเขี่ยกองประกองชีพมา ที่แรกว่าจะไม่เอาแหละสภาพพระไม่สวยแต่ดูไปดูมามันทำไมมีความแบบจะว่าเก่าก็ ยังไงอยู่จะว่าใหม่ก็ไม่น่าจะใหม่ นะฮะก็เลยทำการ ติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับเพราะว่าที่แรกไม่เช่าแต่ที่แรกเพราะว่าไม่ชอบไอ้พวกสีแดงๆที่มันติดมาเนี่ย สีแดงๆมันเอาสีมาแปะไว้เนี่ยเพราะอะไร ผมเข้าใจว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาน่าจะทำการแบบว่าแต่งให้มันมีสนิมแดงแต่งให้มันมีสีแดงแปะมานะฮะจะได้แบบว่าทำการขายง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะ นะครับอันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นพระหูยาน พระหูยานก็ขึ้นอยู่หลายที่ แต่ที่เราจะได้ยินกันแบบคุ้นหูก็คือว่าพระพิมพ์นี้เรียกพระหูยานลพบุรีนะครับแต่อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นกรุลพบุรีหรือเปล่าเพราะว่าขึ้นหลายกรุนะครับขึ้นหลายกรุมาก นะครับผมขึ้นอยู่กี่กุนะ10กุหรือ6กุหรือ10กุนี่แหละมีหลายพิมพ์นะครับมีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางนะครับพิมพ์เล็กอันนี้เขาเรียกพิมพ์จิ๋วหรือพิมพ์เล็ก พิมพ์จิ๋วหรือพิมพ์เล็กจะขนาดเล็กหน่อยถ้าเป็นพิมพ์ทั่วไปมันก็จะประมาณนี้ นี่ เป็นพิมพ์ทั่วไปเขาจะทำแบบนี้นะฮะทำแบบนี้นะครับเขาเรียกเป็นพระหูยานนะครับอ้าว นะครับมาดูเราทำไมต้องเรียกว่าพระหูยานเพราะว่านี่แหละเนี่ยถ้าเป็นองค์ใหญ่เนี่ยเห็นไหมหูจะ ยาวๆหน่อย หูจะยาวๆลงมาติดบ่าหน่อยเขาก็เรียกว่าพระหูยาน นะครับแต่อันเนี้ย องค์เล็กจะเห็นได้ยากหน่อยนะฮะโอ้ยลมแรงมากเลยอดสาวเด้อพ่อพี่น้อง <laughs> อดสาวเด้อพ่อแม่พี่น้องนะฮะเอ้า ลมแรงมากนะฮะนี่ เห็นหูไหม หาหูก่อน นะฮะ จับยากได้องค์เล็กนะฮะนี่ เห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมฮะ หูก็จะยาวลงมาถึงบ่าเลยนี่ หู ข้างนี้นะฮะนี่ ข้างนี้ นี่ นี่ เนี่ยฮะหูนะฮะนี่ เนื้อนี่คล้ายๆว่าเอาสีแดงมาแต้มไว้นะนี่มาแตะไว้ ให้มันเป็นคล้ายๆสนิมแดงอ่ะเห็นไหมฮะ นะฮะนี่ นะครับด้านหลัง ก็จะเป็นลายผ้าเห็นไหมฮะลายผ้า ก็ลายผ้าบ้างนะครับลาย แบบเป็นแบบตันก็มีแบบผ้าก็มีนะฮะแต่องค์จิ๋วไม่รู้ว่าดูตำหนิกันยังไง นะครับเพราะว่าองค์ใหญ่เขาบอกให้ดูที่ซอกแขนจะมีผดนะครับแล้วก็มีเส้นคอ มีอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้สภาพ เขาเรียกอะไรเป็นสภาพที่ไม่สวยเป็นพระสภาพที่ไม่สวยนะฮะ แต่คราบไขขึ้นติดแน่นมากเลย ไม่สวยนะฮะเป็นสภาพที่ไม่สวยเราจะดูตรงไหน นะครับเขาบอกว่าตำหนิในองค์พระมันมีแม้กระทั่งว่าพระที่ทำขึ้นใหม่เนี่ยมันก็มีนะฮะนี่ พระที่เขาทำขึ้นใหม่อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับอันนี้เป็นพระสนามนะครับพระสนามที่บอกว่าเขาให้ดูเนี่ย ก็คือตรงซอกแขนมันจะมีผด มันจะมีเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ย แล้วก็คอฮะคอก็จะเห็นเป็นเส้นที่คอฮะเห็นไหมมันยังถอดติดหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถอดติดนะเส้นที่คอบ้างหูบ้างเนี่ยเส้นตรงนี้บ้าง นะครับมันถอดติดหมดเลยนะครับแล้วก็บัวนะครับบัวตรงไหนอ่ะมันจะเป็นสามเหลี่ยมอันนี้น่าจะทำพิมพ์มาผิดแล้วก็นิ้วก็ต้องเป็นแฉก นะนิ้วก็ต้องเป็นแฉกด้วย นะครับนี่นิ้วต้องเป็นแฉกแล้วมันถอดมาติดหมดเลยนะครับข้างหลังก็จะเป็นเนี่ยลายผ้าเห็นไหม แคงดูเนี่ยก็จะเป็นลายผ้ามันถอดติดมาหมดเลย นะครับดังนั้นเนี่ยเขาบอกให้ดูที่ความเก่าไว้เป็นหลักแต่ความเก่าจะความเก่าขนาดไหนนะฮะ ความเก่าขนาดไหนเนี่ยดูหน่อยสิมือเป็นแฉกไหมเพราะว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ที่ไม่สวยนะ เป็นพิมพ์ที่ไม่สวยนะครับนี่ มือก็เป็นแฉกไหมเนี่ยอันนั้นกันนะนี่ เห็นไหม นี่มือก็เป็นแฉกอยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ อะไรล่ะ จับยากเนาะ อ่ะมือเป็นแฉก นะฮะ อ่ะความเก่าเป็นไง ใช้ได้ไหม อ่ะความเก่า อ่ะความเก่า นะครับความเก่า ให้ดูความเก่า นะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็คิดว่ามีความเก่า มีความเก่าประมาณนึง มีความเก่ากว่าทั่วไปถึงได้ทำการเช่ามานะครับ ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมอันนี้ทีนี้ดูของเลียนแบบที่เขาทำขึ้นมาเห็นไหมฮะดูเผินๆเหมือนจะเก่า ดูเผินๆเหมือนจะเก่าใช่ไหมฮะแต่ว่าเราไปเทียบแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ เนื้อคนละอย่างกันเลยนะครับนี่เห็นไหม เนื้อคนละอย่างกันเลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะโอ้งานเก่ากับงานใหม่เนี่ยนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ อ่ะเห็นไหมนี่ แทบจะนะเห็นไหมฮะลมแรงมากเลย อ่ะ คือมีความต่างกันเห็นไหมฮะความเก่ากับความ ไม่เก่าเนี่ยเห็นไหมฮะนี่ นะ ดูออกไหม นี่ นะฮะนี่ ตะกัวใหม่ กับตะกัวเก่าเห็นไหมฮะจะมีความ สีสันความอะไรจะต่างกันเลย นะฮะดูด้านหน้าสิ เทียบแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ ของทำขึ้นใหม่ กับของทำเก่า นี่เห็นไหมฮะนี่ อ้าวหลุดมืออีกแล้วจับยากเนาะกล้องผมมันก็ เขาเรียกอะไรอุปกรณ์ในการทำคลิปก็ไม่ค่อยดี นี่ เห็นไหมฮะนี่ อ่ะนี่เห็นไหม อ่ะ เห็นไหมฮะอันนี้ทำขึ้นมาใหม่เห็นไหมเนี่ย เหลี่ยมมาบๆอยู่นี่ นี่คือทำขึ้นมาใหม่แต่เขาถอดตำหนิถอดอะไรมาได้ ชัดนะ เขาถอดตำหนิมาเนี่ยถอดไอ้ตำหนิมาเนี่ยเห็นไหมฮะเขาบอกว่า ดูตำหนิก็ไม่ได้เพราะว่าพระที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยมันถอดมาได้แบบติดเกือบหมดเลยพวกลายเส้นลายสายเนี่ยแต่ว่าเขาบอกให้ดูความเก่าเอา ผมก็เลยแบบว่าต้องเช่าแบบความเก่ามานะฮะความเก่ามานะครับนี่เห็นไหม นะครับ ดูเทียบความเก่าเอาคิดเหมือนผมไหมนะครับมองแล้วเป็นเหมือนผมไหมว่าองค์เล็กเนี่ยจะเก่ากว่าองค์สนามที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้คือตะกัวเก่ากับตะกัวใหม่คือเนื้อชินเก่าชินใหม่นั่นแหละเขาเรียกตะกัวไหมเนี่ยนี่เห็นไหมฮะก็จะมีความต่างกันเห็นไหมฮะนี่ ของเก่าของใหม่ ก็จะมีความ ต่างกัน นะครับนี่ เทียบอย่างนี้เลยหรืออาจจะมีเก่ากว่านี้ก็ ว่ากันไป นะฮะนี่ผมก็ คิดพิจารณาแบบนี้นะครับเพราะว่าเราเคยจับของแบบว่าสนามใหม่ๆมาอย่างเงี้ย มันก็ พอที่จะเขาเรียกอะไรนะพอที่จะจดจำอยู่แต่ถ้าเรามาเจอจับปุ๊บ ที่มันดูเก่ากว่าของเลียนแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเราก็จะพิจารณาได้ง่ายผมก็เลย ตัดสินใจที่จะเช่ามานะครับตัดสินใจที่จะเช่ามานะครับก็ไม่แพงหรอกเพราะว่าเป็นพระเขี่ยกอง นะเป็นพระเขี่ยกองไม่แพงนะครับหลักสิบเองไม่ใช่หลักร้อยหลักสิบอ่ะ นะครับใครดูแล้วนะครับ ใครดูแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับพระหูยานพิมพ์จิ๋วองค์นี้นะฮะเอาใครดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับพระ จิ๋วองค์นี้คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อย นี่เห็นไหมฮะ ความเก่านี่ เห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่สนิมแดงหรอกผมคิดว่า เขาเรียกอะไร ผมคิดว่าเจ้าของเดิมเนี่ย คิดว่า พระเนี่ยนะฮะองค์พระดูเก่านะครับดูเก่าแต่ว่าไม่ได้มีสีแดงไม่ได้มีเขาเรียกอะไรสนิมแดงขึ้นมา ก็เลยทำการออกยากขายยากก็เลยนำสีแดงเนี่ยมาแตะเพื่อให้เกิดมีแบบรอยสีแดงบ้างจะได้ขายง่ายผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเป็นพวกชินเขียวชินเงินอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะยากคนเขาจะนิยมสนิมแดงให้มีติดสีแดงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำมั้งเนาะเพราะว่าเขาอาจจะ เขาเรียกอะไรเพื่อความที่จะขายง่ายขึ้นนะฮะส่วนผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับองค์นี้นะครับก็ เป็นความเก่าประมาณนี้นะผมก็เทียบให้ดูแล้วนะครับว่าใหม่กับเก่ายังไง นะครับหรือใครดูอันนี้เก่าใครดูองค์ใหญ่เก่าใครดูองค์เล็กใหม่เอาคอมเมนต์ <laughs> มีไผเบิ้งสลับกันวะนี่นะฮะมีใครดูสลับกันไหม องค์นี้ใหม่ไหมหรือองค์นี้เก่าหรือองค์นี้เก่า แล้วองค์นี้ใหม่ นะฮะก็เทียบได้เก่าประมาณนี้หรือจะของจริงเนี่ย หรือของจริงจะเก่ากว่านี้นะครับหรือของจริงจะเก่ากว่านี้ก็คอมเมนต์แต่ผมไปดูแล้วนะครับของที่อยู่ในคลิปเขามันก็อายุ อานามโซโลหะก็แบบพอๆกันกับผมนะ พอๆกันกับองค์นี้นะองค์เป็นเขาเรียกนะประมาณกี่ร้อยปีเนี่ย700 ปีไหมประมาณนั้นไหม นะครับส่วน พระประเภท หูยานนะครับพระหูยานเนี่ยลพบุรีหรือขึ้นกุต่างๆเนี่ยประเภทแบบอย่างเงี้ย นะครับเป็นประเภทพิมพ์แบบนี้นะส่วนมากก็พุทธคุณก็โดดเด่นในเรื่องของบูบูหน่อยเป็นพระสายบูนะครับเป็นพระสายบูออกไปทางคุ้มครองนะครับออกเป็นทางคุ้มครองมหาอุดมหาอำนาจ นะครับมหาอุดมหาอำนาจนะครับซึ่ง ชายไทยหรือ ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่พวกทหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนิยมกันมากเลยพวกพระล่วงนั่งพระล่วงยืนนี่อันนี้แค่พระล่วงนั่งหูยานก็ได้หรือจะเรียกพระหูยานก็ได้แต่ว่าก็เป็นพิมพ์แบบเป็นหน้าพระล่วงนั่นแหละ ถ้าเป็นพิมพ์ยืนเขาเรียกพระล่วงยืนถ้าเป็นพิมพ์นั่งเรียกพระล่วงนั่ง นะหรือจะเรียกว่าพระหูยานก็ได้เพราะเอกลักษณ์เนี่ยก็คือว่าหูจะยาว นะครับผมก็ เป็นพระที่เช่าหากันหลายตังค์นะฮะ <laughs> หลายตังค์นะครับเป็นหลักแสนว่ากันไปเป็นตั้งแต่หมื่นกลางจนถึงหลักแสนนะครับทุกวันนี้ไม่รู้ว่าถึงหลักล้านหรือยังแต่ก็น่าจะประมาณหลักแสนแหละเนาะนะครับก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความ พึงพอใจของผู้ปล่อยเช่าและผู้ขอเช่าที่จะ ตกลงกันเองนะครับอันนี้ <laughs> เป็นของสนามเจอได้ทั่วไปนะครับดูเหมือนจะเก่าเห็นไหมฮะเขาแต่งเก่ามาเนี่ยแต่มันก็ยังไม่เก่าแต่ว่าตำหนิที่เขาทำมาก็โอเคใช้ได้นะครับ อาจจะองค์นี้อาจจะแบบเลียนแบบมาไม่ค่อยเนียบแต่ว่าผมเคยเจอแบบเลียนแบบมาได้เนียบกว่านี้ก็เจอกันได้เยอะแยะนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ดูความเก่าเอานะฮะดูความเก่าเอาแล้วก็ต้องหาแบบ องค์เก่าๆมาดูเอาเนาะผมก็ ยังไงล่ะในความรู้สึกผมองค์เนี้ยมันเก่ากว่าพวกที่เรามีเงี้ยเนี่ยมันดูใหม่ใช่ไหมฮะนี่ มันดูใหม่ใช่ไหมฮะนี่ ดูใหม่เราก็ได้ของเก่ามาเทียบเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดูได้ง่ายใช่ไหมเก่า หรือจะเทียบกับองค์ที่เรามั่นใจว่าแท้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ทีนี้มันอยู่ในกรอบไม่รู้ว่าจะเทียบกันได้หรือเปล่าผมขออนุญาตไม่แกะนะ ไม่แกะก็แล้วกัน เพราะว่าทำคลิปไปแล้วนี่ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเห็นไหมฮะ ดูความเก่าไหมผมไม่แกะนะเพราะว่าขี้เกียจ นี่ ชัดไหม พอดูได้เนาะนี่ อ่ะความเก่าเนี่ยเห็นไหมเทียบได้เลย นะฮะมีเขาเรียกอะไรนะโลหะเนี่ยเห็นไหม โลหะเนี่ยมีอายุอานามเนี่ยเท่ากันเลยนะฮะเนี่ยถึงกันเลยเนี่ยระหว่างเนี่ยถ้ามองในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ชัดนะแต่ถ้าเราได้เห็นองค์จริงเนี่ยได้เห็นองค์จริงได้ส่ององค์จริงเนี่ย จะรู้ว่า ทั้งสององค์นี้นะครับทั้งสององค์นี้เนี่ยนะครับมีความเขาเรียกอะไรมีอายุของโลหะแบบใกล้เคียงกันเลยหรือจะแม้กระทั่งว่าเท่ากันเลย นะฮะระหว่าง พระพิจิตรกับพระหูยานพิมพ์จิ๋วนะครับนี่เห็นไหม อ่ะนะเห็นไหม เห็นไหมฮะดูมีความต่างไหม นี่เห็นไหมฮะนี่ของใหม่กับของเก่าเนี่ยเห็นไหมเนื้อหาต่างกันเลยเห็นไหม นี่ แต่ถ้าเอาแบบอายุอานามเหมือนเท่ากันไล่เลี่ยกันมาใส่ยุคเดียวกันเห็นไหมฮะ ก็จะมีความ เหมือนกันทำให้เราเกิดความมั่นใจว่า ทำให้เขาเกิดความมั่นใจว่าพระองค์นี้นะฮะพระองค์นี้นะฮะมีค่อนข้างที่จะออกไปทางแท้แต่ว่าพิมพ์ไม่สวยแค่นั้นเอง นะครับออกไปทางแท้แต่ว่า พิมพ์ ไม่สวยคนก็เลยเขาเรียกนะ คนก็เลยไม่ค่อยสนใจเพราะว่าพิมพ์ไม่สวย นะครับผมอ้าวนะครับใคร ดูแล้วนะครับ ใครดูแล้วนะครับมีความ คิดเห็นอย่างไร ใครดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเป็นเหมือนที่ผมคิดไหมหรือใครบอกว่า อะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมคอมเมนต์ได้สวดได้นะครับสวดได้ <laughs> สวดได้เต็มที่ทุกคลิปเลย ทุกคลิปที่ผมทำมาเนี่ยสวดได้นะสวดมาเลยนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะผมไม่ได้เรียกนะ คือถ้าขอแบ่งอ่ะขอแบ่งก็ซื้อขายตามความพอใจนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาว่าจะมาทำคลิปเพื่อจะขายพระอย่างเดียวที่จะขายพระขายอะไรก็สวดได้นะครับสวดได้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะผมก็ไม่ได้ทำการขายเป็นอาชีพ ทำคลิปมาเพื่อ เป็นอะไรให้ดูเล่นๆให้ FC ได้ดูเล่นๆไปอันไหน เป็นยังไงนะ แบบว่า ดูแล้วเป็นยังไงดูแล้วดูไปเพลินๆบ้างดูแล้วเป็นเขาเรียกนะเป็นข้อหลักพิจารณาคร่าวๆเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆในการตัดประกอบการตัดสินใจในการเช่าหา ก็แล้วกันนะครับคงอาจจะไม่ได้ชี้ชัดระบุอะไรมากเยอะแยะเพราะผมก็ไม่ใช่เซียนนะผมไม่ใช่เซียนที่จะไปชี้เป็นชี้ตายชี้ขาดไปเป็นชี้ขาดได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เอามาทำคลิปให้ดูแล้วก็ เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นหลักพิจารณาเล็กๆน้อยๆนะกันไปนะครับสวดได้ตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้ายเลยสวดโลดแล้วผมไม่ได้ซีเรียสอะไร <laughs> นะฮะผมก็ไม่ได้เรียก <laughs> ไม่ได้ ทำการเรียกนะซื้อขายพระเครื่องนะครับแต่ผมซื้อที่ผมซื้อมาทำเป็นคลิปนี่แหละ นะฮะต้องจำเป็นต้องซื้อมาเพราะไม่อยากจะไปโหลดภาพ แล้วมาเล่าอย่างเงี้ยมันเขาเรียกอะไรมัน เหมือนไม่แฟร์นะฮะแล้วก็ อีกหนึ่งคือจะติดลิขสิทธิ์เรื่องภาพด้วยเจ้าของภาพติดลิขสิทธิ์ด้วยสู้ดีก็ไปหาเช่ามานี่แหละเดินสนามแล้วก็เช่ามาพูดมาคุยกันก็บอกลงทุนหน่อยน้องเดี๋ยวหาว่าไม่ลงทุน <laughs> ลงทุนหน่อยนะฮะถ้าได้เราได้พระดีมาก็เราก็ได้มาฮะได้พระไม่ดีมาได้แบบเรียกนะได้พระเก๊มาก็ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าซื้อค่าโง่นะซื้อค่าโง่ซื้อความรู้เอา นะครับต้องเขาเรียกอะไรนะจะเป็นเซียนมันก็ต้องกล้าได้กล้าเสียจะเป็นเซียนมันก็ต้อง ยอมจ่ายหน่อย ไม่ใช่เซียน <laughs> ผมไม่ได้เป็นเซียนผมไม่ลืมไปจะเป็นแบบคนที่แบบว่าอยากมีความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องมันก็ต้องกล้าลงทุนหน่อย นะฮะ ครับผมก็ดูไปนะครับเพราะว่า จะไปซื้อลาบวัว มานั่งซอยจุมานั่งกินให้คนดูเนี่ยร่างกายผมมันไม่ไหว <laughs> กินทีเป็น 2-3 โลเหมือนกับคนอื่นเขามันไม่ไหวนะฮะเอามาทำอย่างนี้แหละนะฮะนะครับผม อันนี้นะครับผม ก็ ค่อยๆดูกันไปเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมอ้าวนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับก็แค่นี้เนาะคงไม่ได้มีอะไรเพราะพระมันก็สภาพที่ ไม่เคยนะมันชี้ตำหนิไม่พระแบบเนี้ย คือพระเก่าเนี่ยมันไม่ได้มีตำหนินะให้ดูความเก่าเอาเขาบอกดูความเก่าเอาถ้าเรามั่นใจว่า พระประเภทเนี้ยพระกรุประเภทเนี้ยถ้าเรามั่นใจว่าความเก่าถึงยุคนะครับเราก็เลี่ยมแล้วก็แขวนคอได้เลย ให้ดูที่ความเก่าเอาเพราะว่าตำหนิบางครั้งก็เรียกบอกเขายังถอดมาได้ มันถอดพิมพ์มาได้เกือบหมดอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันถอดมาได้เกือบหมดดังนั้นเนี่ยให้ดูที่ความเก่าเอาละกันตาม ก็เรียกตาม คนในวงการเขาบอกกล่าวมานะผมก็ไปฟังเซียนเขาพูดมานั่นแหละในคลิปต่างๆเขาบอกก็ให้ดูความเก่าเอาบางทีตำหนิมันก็ดูได้เขาก็ชี้ตำหนิให้ดูเขาก็ชี้ตำหนิให้ดูเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าตำหนิก็ดูได้แต่ว่าตำหนิจะใช้ได้มันก็ทุกวันนี้มันก็ ต้องดูความเก่า บวกไปด้วยเพราะว่าตำหนิทุกวันนี้เขาก็ถอดพิมพ์มาได้ว่าอย่างกันอย่างนั้นเอาสรุปแล้วก็ดูที่ความเก่าเอาถ้าเรามั่นใจว่าพระของเราเก่าถึงนะฮะเราก็ เลี่ยมแขวนคอได้เลยนะครับผมอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ